โยสวัสดีครับผมตั้งนะฮะ วันนี้เราจะมาทำรีวิวเต็มๆสำหรับเจ้า TALARIA KOMODO กันครับ ทุกๆคำถามที่ทุกคนสงสัยเลยไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้สเปคอะไรน้ำหนักเท่าไรขี่ยังไงได้บ้าง คนสูงขนาดนี้ขี่ได้ไหมสถานการณ์ขี่จริงเป็นไงมีโหมดอะไรบ้างโหมดแต่ละโหมดแรงขนาดไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูรีวิวเต็มๆกันเลยครับ โอเคครับก่อนที่จะไปเข้ารีวิวเต็มๆเดี๋ยวผมมาเล่าภาพรวมของรถคันนี้ให้ฟังก่อนว่ารถคันนี้เป็นยังไง คือก่อนหน้านี้ประมาณ 2 ปีครับ TALARIA เหมือนปล่อยข่าวครับว่าเราจะมีรถไฟฟ้าที่เป็น full size นะฮะก่อนหน้านี้จะใช้ชื่อว่า Dragon ครับแต่ Dragon ก็ไม่ได้เกิดขึ้น แต่กลับกลายเป็นรุ่นนี้เองครับที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ TALARIA KOMODO ครับ TALARIA KOMODO เป็นรถ full size ที่มากับล้อหน้า 21 นิ้วล้อหลัง 18 นิ้วครับทรงแบบเต็มๆคันแบบนี้เลย เหมือนรถอารมณ์ประมาณ 250 KTM อะไรประมาณนั้นฮะแล้วก็ให้ช่วงล่างมาอย่างดีที่สำคัญรถคันนี้มันมีกำลังมอเตอร์ที่ค่อนข้างที่จะแรงครับเขาเคลมไว้ว่ากำลังมอเตอร์ครับให้กำลังขับสูงสุดถึง 32 กิโลวัตต์ถ้าเทียบเล่นๆก็น่าจะได้ประมาณ 42 แรงม้าครับก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยฮะความเร็วสูงสุดที่รถ Komodo ทำได้ครับอยู่ที่ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสเตอร์เดิมครับผมแล้วก็ระยะทางที่เขาเคลมไว้นะฮะอยู่ที่ 115 กิโลเมตรในโหมด Eco ครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้แหละคือมันเป็นรถที่ 1 แหละแรง 2 ทำรูปทรงมาดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักค่อนข้างที่จะไม่หนักมากครับอยู่ที่ 98 กิโลกรัมเท่านั้น โอเคเดี๋ยวเรามาเจาะทีละส่วนกันว่าจุดไหนน่าสนใจยังไงกันบ้างไปดูกันครับ โอเคครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเล่าถึงเรื่องกำลังมอเตอร์กันก่อนดีกว่ากำลังมอเตอร์คันนี้ครับมันให้กำลังขับสูงสุดถึง 32 กิโลวัตต์ครับหรือว่าเปรียบเทียบได้กับประมาณ 42 แรงม้านะฮะสามารถทำความเร็ว 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 1.9 วินาทีครับแล้วก็ top speed อยู่ที่ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็เจ้า Komodo ครับสามารถปรับโหมดได้ถึง 4 โหมดครับถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยผมอยากให้เริ่มจากโหมด Eco ก่อนเลยครับถ้าสมมุติว่าเราขี่เร็วขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยก็ใช้เป็นโหมด S ครับโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมด street นั่นเองแล้วก็โหมดที่แรงที่สุดนั่นก็คือโหมด Hyper ครับแล้วก็โอเคครบละ 3 โหมดเดินหน้าแล้วก็อีก 1 โหมดถอยหลังครับคือโหมด Reverse ครับผมเจ๋งมากๆรถไฟฟ้า มีระบบแบบถอยหลังเวลาไปติดหล่มไปติดอะไรเนี่ยก็กดระบบถอยหลังแล้วก็บิดออกมาได้ประมาณนี้สำหรับโหมดการขับขี่แล้วก็มอเตอร์ครับผม ต่อมาเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่นี่ไซส์ใหญ่ยาวมาถึงนี่เลยแบตเตอรี่ครับให้กำลังสูงสุดถึง 97.2 โวลต์นะฮะ 45 แอมป์อาวครับ โอเคหลายคนเนี่ยอาจจะถามว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันชาร์จแบตยังไงชาร์จนานไหมนะรถ Komodo ครับวิธีการชาร์จแบตก็คือเราจะกดปุ่มสลักตรงนี้แล้วก็เอาเบาะออกมา ชึบ หลังจากเอาเบาะออกมาปุ๊บแล้วก็เปิดฝานี่ครับ นี่เราก็จะเจอแบตเตอรี่แล้ว หลังจากที่เราเจอแบตเตอรี่ครับเดี๋ยวผมไปเอา ที่ชาร์จมาให้ดูว่าเป็นยังไง และนี่ครับที่ชาร์จของ TALARIA KOMODO ครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวปลั๊กแบบธรรมดาเลย เสียบตามบ้านทั่วไปเป็นปลั๊ก3ตา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฮะแล้วก็จะมาเสียบตรงแบตเตอรี่ตรงนี้ เสียบไปเลยชึบ ซึ่งเวลาในการชาร์จครับอยู่ที่ 3 ชั่วโมงนะฮะจากแบต 0% ถึง 100% ครับ ส่วนมากเนี่ยคนเขาจะถามว่าถ้าไปขี่ลดลงมาสัก 40% 50% เนี่ยมันชาร์จนานไหมมันก็เร็วขึ้นเป็นเท่าตัวครับ ถ้าเราขี่เหลือประมาณสัก60% เนี่ยเราอาจจะใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงนิดๆก็เต็มนะครับผม เดี๋ยวขอแถมอีกนิดนึงครับตอนที่เราชาร์จฮะคือรถรุ่นนี้ข้อหนึ่งที่น่าสังเกตเลยก็คือมันไม่สามารถที่จะหาร่องเสียบแล้วก็ชาร์จแบบไม่ต้องถอดเบาะแบบนี้ทำไม่ได้ต้องถอดเบาะแล้วก็ชาร์จเท่านั้นนะฮะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่อง controller ครับ controller ตัวนี้ของ TALARIA KOMODO ครับค่อนข้างที่จะทำมาดีมากๆ เพราะว่ามันจ่ายกระแสไฟไปที่มอเตอร์ได้อย่างเสถียรครับแล้วก็จัดการเรื่องความร้อนได้ค่อนข้างดีครับ controller ตัวนี้สามารถทนความร้อนได้ถึง 100 องศาครับเพราะว่ามันจะทำงานระหว่างมอเตอร์กับแบตเตอรี่เนาะมันก็มีโอกาสที่จะทำให้รถร้อน แล้วก็ถ้าเราไปขี่แล้วก็แช่ความเร็วเยอะๆเนี่ยโอกาสที่รถจะตัดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีครับแต่ controller ตัวนี้ทำมาดีมากๆครับโอกาสเวลาเราไปขี่แข่งหรือว่าขี่แช่นานๆเนี่ยโอกาสตัดก็มีน้อยมากยิ่งขึ้นครับผมซึ่งหลายคนนะฮะสงสัยเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถกันน้ำได้มากน้อยขนาดไหน เอาเป็นว่ามอเตอร์ controller แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยสามารถกันน้ำได้ถึง IP67 ครับ IP67 ก็ ล้างหรือว่าฉีดหรือว่าขับลุยน้ำครึ่งคันเนี่ยสบายๆครับ ซึ่งรถคันนี้ครับเวลาเราจะปรับหรือว่าเราจะ setting เนี่ยมันมาทำงานที่หน้าจอสี TFT ฝั่งซ้ายมือครับจะเป็นจอเล็กๆไม่เกะกะเลยนะฮะก็คือเปิดขึ้นมาหน้าจอก็จะติด หลังจากที่หน้าจอติดครับตรงนี้มันสามารถดูได้ตั้งแต่ความเร็วแบตเตอรี่ที่เหลือแล้วก็ระยะทางทั้งหมดที่ทำได้ครับและอีกหนึ่งอย่างนะฮะก็คือมันสามารถปรับระบบ regen ผ่านปุ่มฝั่งซ้ายได้เลย ก็คือปรับได้ 4 ระดับ ระดับ 1 คือระดับที่น้อยที่สุดระดับ 4 คือระดับที่มากที่สุด เวลาขี่ครับก็แล้วแต่คนชอบครับบางคนชอบ feeling ที่เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับเวลาถอนเกียร์แล้วก็อยากให้มันฉุดเรานิดนึงเนี่ยก็อาจจะปรับไปที่โหมด3โหมด4หรือว่าใครที่อยากที่จะปล่อยคันเร่งแล้วให้มันไหลเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นโหมด 1 กับโหมด 2 ครับผม มาพูดถึงเรื่องระบบโช้คอัพกันดีกว่าโช้คอัพนะฮะก็เป็น upside down ที่เรียกว่าไม่ก๊องแก๊งเลยสำหรับในการขี่แบบระดับการแข่งขันเลยก็ว่าได้ครับโช้คสเปคก็คือความยาวนะฮะยาว 850 มิลนะฮะแล้วก็ระยะยุบนะฮะอยู่ที่ 250 มิลครับกับแกนโช้คขนาด 43 มิลครับสามารถปรับอะไรได้บ้างข้างบนครับปรับ compression ครับแล้วก็ข้างล่างตัวใต้โช้คเนี่ยสามารถปรับ rebound ได้ครับแล้วแต่คนครับที่ชอบการขับขี่สไตล์ไหนก็สามารถปรับได้ยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะเยอะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องโช้คหลังครับโช้คหลังตัวนี้สามารถปรับได้เหมือนกันครับ rebound compression นะฮะก็สามารถไล่ดูได้เลยแล้วก็ระยะยุบครับอยู่ที่ 90 มิลฮะโช้คขนาดความยาว 350 มิลครับผม ต่อไปครับเรามาพูดถึงเรื่องยางดีกว่า ซึ่งสเปคที่ไทยครับเราจะให้ยางมาเป็น 2 ชุด ชุดแรกเนี่ยจะเป็น Maxxis ครับขนาด 90/100 ขอบ 18 ครับล้อหลัง แล้วก็ล้อหน้าครับขนาด 70/100 ขอบ 21 ยางชุดแรกครับมันจะเป็นยางขนาดที่เล็กลงมาหน่อย เอาไว้ขี่แบบขี่ขำๆขี่สนุกสนาน แล้วก็ยางอีกชุดหนึ่งครับจะเป็นยาง V-Moto Force ครับขนาด 100/100 ขอบ 18 ครับแล้วก็ยางหน้าขนาด 80/100 ขอบ 21 ครับถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างที่จะเต็มซุ้มนะใส่ของ V-Moto เนี่ยสวยมากๆเลย มาพูดถึงเรื่องสเตอร์หลังกันดีกว่าครับสเตอร์หลังครับขนาด 53 ฟันครับมาพร้อมกับโซ่ 520 ครับมาตรฐานซื้อที่ไหนก็ได้เปลี่ยนที่ไหนก็ได้ แล้วก็หลายๆคนครับสงสัยว่ามันส่งกำลังมาจากมอเตอร์ตรงมาที่ล้อหลังเลยไหมไม่ใช่นะฮะมันจะส่งกำลังจากมอเตอร์ผ่านชุด gearbox ที่อยู่ข้างในนี้ครับส่งกำลังมาที่โซ่มาที่ล้อยางครับมาพูดถึงระบบ gearbox นิดนึงครับระบบ gearbox เนี่ยอาจจะต้องดูแลรักษานิดหน่อยฮะอย่างเช่นในการเปลี่ยนน้ำมัน gearbox ทุกๆ 1,000 กิโลครับประมาณนั้นนี่แหละครับสิ่งที่เราจะต้องดูแลรักษาก็อาจจะมีพวกเรื่องของน้ำมัน gearbox เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มาพูดถึงเรื่องระบบเบรกกันดีกว่าครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีเบรกเท้าไหมคันนี้ไม่มีเบรกเท้านะฮะเราจะควบคุมเบรกได้ที่มือเท่านั้นฝั่งซ้ายเป็นเบรกหลังแล้วก็ฝั่งขวาเป็นเบรกหน้าเป็นระบบเบรกไฮดรอลิกครับใช้น้ำมัน DOT ครับผมก็สามารถไล่เซตได้ง่ายๆเลยซึ่งผมว่าค่อนข้างที่จะขี่ง่ายนะเพราะว่าเวลาเรามีเบรกที่มัน control จากมือเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรเวลาเราใช้ขาเนี่ยมันก็จะมีอิสระตรงขามากยิ่งขึ้นครับแล้วก็พี่ๆคนไหนที่ขี่แล้วก็ติดเบรกเท้านะฮะผมว่าอาจจะต้องปรับตัวนิดหน่อยกับการเบรกที่มือครับผม โอเคครับมาพูดถึงเรื่องของมิติตัวรถดีกว่าตัวรถครับทำมาจากอลูมิเนียมอัดขึ้นรูปครับมันทำให้รถคันนี้มีน้ำหนักเบาครับน้ำหนักเพียงแค่ 98 กิโลกรัมเท่านั้นแต่ 98 เนี่ยกับยางของ Maxxis นะฮะพอเปลี่ยนมาเป็นยาง V-Moto เนี่ยผมว่าน้ำหนักอาจจะขึ้นมาประมาณ 2 โลก็อาจจะพูดได้ว่าคันนี้กับยางชุดนี้อาจจะน้ำหนักประมาณ 100 กิโลครับส่วนมิติของรถความสูง 910 มิลครับถามว่าสูงขนาดไหนผมความสูง 168 เดี๋ยวมาขึ้นดูกันดีกว่า ชึบ ก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าไม่ได้เป็นรถที่เล็กนะฮะก็เป็นรถที่แบบไซส์มาตรฐานทั่วไปเลยเหมือนพวกKTM หรือว่าพวกมอเตอร์คอร์สทั่วไประยะ clearance ครับอยู่ที่ 315 มิลครับผมถือว่าโอเคนะเวลาไปขี่ในป่าก็รูดสบายครับผม โอเคเรามาพูดถึงเรื่องสเปคภาพรวมมาค่อนข้างที่จะครบแล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันจริงๆดีกว่าว่าแต่ละโหมดในการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ feeling ในการขับขี่ทั้งทางป่าทั้งทางสนามมอเตอร์คอร์สเนี่ยคันนี้มันจะเป็นคันเดียวที่ใช้งานได้2อย่างเลยไหมถ้ามันใช้งานได้2อย่างเนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นรถคันหนึ่งที่ซื้อมาแล้วคุ้มค่ามากไปขี่ป่าก็ได้ขี่สนามมอเตอร์คอร์สก็ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันดีกว่าแล้วก็คำถามที่หลายๆคนอาจจะสงสัยเนี่ยเดี๋ยวตอบคำถามในวิดีโอนี้เลย ไปดูกันครับ โอเคครับมาพูดถึงเรื่องการใช้งานของรถคันนี้คร่าวๆก่อนดีกว่าครับ คือไม่มีอะไรเลย สตาร์ทก็คือบิดกุญแจ2รอบตรงนี้เป็น2คลิก แล้วก็ฝั่งนี้มันจะขึ้นเป็นหน้าจอครับขึ้นมา รถคันนี้ต้องเอาขาตั้งขึ้นนะฮะมันจะมีเซ็นเซอร์ขาตั้งพอเราเอาขาตั้งขึ้นปุ๊บเราจะมากดปุ่มสีเขียวฝั่งขวามือตรงนี้ซึ่งโหมดตรงนี้เราก็สามารถปรับได้เลยว่าเราจะปรับเอาโหมดไหนก่อน Eco ก่อน Sport หรือว่าจะเป็น Hyper ครับแล้วก็ปรับเรื่อง Engine Brake ตรงนี้นะฮะ โอเค1 2 3 4อ่ะโอเคเดี๋ยวผมมาเป็นระดับ1ก่อน โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปลอง test เรื่องของโหมดแต่ละโหมดกันก่อนครับว่าแต่ละโหมดเป็นยังไงเอาเริ่มจากโหมด Eco ก่อน ไม่รู้ว่าโหมด Eco มันจะกระโดดเนินได้ไหม โอเคป่ะ ลองดูกัน โหมด Eco ก็จะบิดได้ประมาณนี้ วู้ ถือว่าเป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะขี่สบายครับ เอาไว้สำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ อยากขี่แบบชิวๆ ชึบ วู้ เราลองเร่งสูงสุดเลย ชุบ นี่ครับ Eco ก็จะสบายๆขี่แบบง่ายๆเลย ผมว่ามันเหมาะกับคนที่ อยากเริ่มต้นขี่นะฮะหรือว่า ซื้อไปแล้วแบบ อยากขี่ ชิวๆ ซึ่งทั้งหมด Eco ก็น่าจะขี่ได้ทั้งวันครับเพราะว่าน่าจะแบตหมดยากมาก โอเค สบายสบาย วู้ วู้ ตัวแทบจะไม่ข้าม บิดได้ประมาณนี้ครับโหมด Eco ครับ นี่นะฮะคือเพื่อนผมที่กระโดดล้มเมื่อกี้นะฮะมือใหม่กับรถไฟฟ้า Talaria Triple X นะฮะ โอเคกลับมาที่คันนี้ดีกว่าเมื่อกี้ไปลองโหมด Eco มาแล้วมันก็จะสบายๆขี่ง่ายๆต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลองโหมด S ก็คือโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมด street นั่นเองกดไปเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด S แล้ว โหมดนี้ค่อนข้างที่จะ ให้กำลังขับสูงเลยคือขี่สนุก ปูดปาร์ต ลองดูกันโอเคไปทดลองโหมด S กัน โอ้ รถค่อนข้างที่จะมีกำลังครับ โอ้ สนุกครับถือว่าเป็นโหมดที่แบบเอาไว้ขี่ซ้อมได้เลยครับ เฮ้ยแหก โอ้ โห กำลังดีมากโหมดนี้ โอ้ออกตัวกำลังดีครับ ชึบ ต้องระมัดระวังเวลาขี่ เข้าโค้งนะฮะ พื้นมันลื่นนะฮะที่นี่ โอเค ขับขี่สนุกครับ อ่ะ วู้ ประมาณนี้ เดี๋ยว เราไปลองโหมดที่แรงที่สุด นั่นก็คือโหมด Hyper มาเปลี่ยนโหมดกัน Test Hyper ครับสีแดงขึ้นมาแล้ว โหมดนี้ต้อง ระมัดระวัง โอ้ ดูนะ วู้ฮู้โคตรแรง อารมณ์มันจะเหมือนแบบพวก รถมอเตอร์คอร์สครับ250 ซีซี torque ดีครับ นี่ฮะ ออกแบบฟูดฟาสเลย เฮ้ กำลังนะขี่แบบ เราไม่ได้ขี่เต็มคันเร่งครับ เราต้องกอคันเร่งไปด้วยเพราะว่า กำลังรถมันเหลือๆอยู่แล้ว นี่ครับ โอ้ โอเค เหลือเลยอะ โอ้ ดูเนินนี่กัน ความเร็ว บิดเป็นมา อ๋อ โอ้ โอเค ประมาณนี้ กับการ test โหมดการขับขี่ครับผม โหมด hyper ขี่สนุกมาก แรงมากเหนื่อยนะโอเค เดี๋ยวเราหลังจากนี้เราจะไปลอง test ทางตรงกันครับว่าโหมดสปอร์ตกับโหมด hyper เนี่ยความแรงมันจะต่างกันขนาดไหน ต่อไปจะเป็นการ test โหมดสปอร์ตครับผมมาต้องขยับตัวมาหน้านิดนึง เดี๋ยวหงาย วู้ ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นการ test โหมดที่แรงที่สุดแล้วก็อันตรายที่สุดครับ เราต้องถ่วงมาหน้าอย่างนี้เลย โอเค 3 2 1โอ้โห ไอ้เหี้ยแรงมาก วู้ เดี๋ยวมาลอง test โหมดในการโดดเนินนะฮะว่าออกโค้งมาโหมด S กับโหมด Hyper จะต่างกันขนาดไหนกับเนินโดดเนินนี้ ไป โอเค พร้อมครับ มา ออกโค้งมา โอ้ ก็ถือว่าโดดถึงนะฮะเมื่อกี้ ขนาดโหมด S โอเค ต่อไปจะเป็นการ test โหมด Hyper ออกโค้งมา คือกำลังในการออกโค้งมันก็ขึ้นมาดีกว่าครับ แต่จังหวะโค้งสั้นๆแบบนี้มันเหลือๆอยู่แล้วครับ ล้อฟรีเลยตอนออก เราลืมไป test ไปโหมดหนึ่งนะครับเป็นโหมดที่สำคัญนะครับผม เช่น เราขับเข้าป่ามาอย่างนี้ ขับเข้าป่ามาอย่างนี้เฮ้ยชิบหายแล้วไม่อยากเข็นออกมา เราทำยังไง นี่ครับโหมด reverse ตัว R ตรงนี้ เรากดปุ๊บ แล้วก็ เฮ้ย นี่ครับ reverse มันออกมาเลย แต่โหมด reverse นะมันจะใช้ไม่ได้ตอนที่ รถมันไหลไปข้างหน้าครับผม ก็คือไหลไปอย่างนี้ กดโหมด reverse มันก็จะไม่ทำงานอะไร มันต้องจอดสนิทก่อน มันถึงจะใช้โหมด reverse ได้ครับ ถือว่าใช้ง่ายครับ เหมาะสำหรับหลาย ๆ สถานการณ์ที่เราไปขี่ทางป่าหรือว่าทาง enduro โหมดนี้ผมชอบมากๆ โอเค เดี๋ยวไปดูการรีวิวต่อไปเลยครับ โอเค ต่อไปฮะเราจะมาพูดถึงระยะคันเร่งกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ด้วยความที่บอกไปครับว่า controller ตัวนี้มันฉลาดมากๆ มันทำให้การใช้คันเร่งของเราเนี่ยมันเนียนมากๆ เนียนมากๆ หมายความว่ายังไง คือ เรากดที่หนึ่งอะ รถมันออกไปแล้วครับ การตอบสนองของคันเร่งแล้วกันมันละเอียดสุดๆเวลาเราขี่เนี่ย มันจะทำให้เราขี่สนุกครับติดมือมากๆนี่ฮะ คันเร่ง โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปลอง test ระบบเบรกหน้าเบรกหลังกันดีกว่าว่าอยู่ตรงมือเพียงพอต่อการขี่ไหมแล้วขี่ซัดมาแล้วก็เดี๋ยวเข้าโค้งตรงนี้ครับลองดู เบรกก็ ถือว่าโอเคครับแต่ผมรู้สึกแค่ว่าเบรกหลังเนี่ย ด้วยมืออาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงครับผมเลยต้องใช้2นิ้วในการกำแต่เบรกหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะดีครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าขี่ไปเร็วๆใช้เบรกหน้าเบรกหลังรถอยู่ไหมไป เบรก วู้ โอเคเลยครับเบรก ประมาณนี้ โหมด hyper เนี่ยมันขี่สนุกจริงๆนะครับ แบบเนี้ย มัน กำลังเลยเหลือเลยฮะแล้วก็ พอน้ำหนักรถประมาณเปลี่ยนยางนู่นนี่นั่นประมาณ100 โลเนี่ยแต่ด้วยกำลังรถที่มันค่อนข้างที่จะแรงครับมันทำให้การตอบสนองของรถค่อนข้างที่จะดีมากแล้วมันทำให้รู้สึกว่ารถมันไม่หนัก เนี่ย มันขี่สนุกครับ เดี๋ยวเราลองขี่เป็นเลข8ดีกว่า วู้ กำลังเหลือๆครับ ต่อไปครับจะเป็นการ test ระบบช่วงล่างครับโช้คหน้าโช้คหลังเป็นยังไง ก็ feeling ในการขี่การโดดเมื่อกี้ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test กระโดดเนินกันว่าเป็นไงไปดู โอ้ช่วงล่างถือว่าหนึบนะฮะ อันนี้ผมแอบไปเซตมานิดหน่อย ทำให้ในการขี่สนุกจะมากยิ่งขึ้น โอ้ อยู่ครับ ช่วงล่าง ไม่ใช่ช่วงล่างแบบกิ๊กก๊อกธรรมดาเหมือนแบบ ก็โอเคนะชอบเลยมาอีกรอบ ปุ๊บ หนึบนะฮะ ช่วงล่างขี่มอเตอร์คอร์สสนุกมากอันนี้ <laughs> เกือบโดนตะกล้อง จริงๆแล้วยังไม่ได้ test เรื่องระบบ regen เนาะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราลองมาดูระบบ regen ครับว่าเป็นยังไง ระบบ regen ครับ รถคันนี้มันสามารถใช้ระบบ regen ได้2ฝั่งครับนั่นก็คือเราเซตไปเลยว่าเราจะอยากได้ค่าอะไร1 2 3 4เซตตรงนี้ได้หรือว่าเราจะใช้การกดตรงนี้ฮะพอกดปุ๊บรถมันก็จะหน่วงกลับมา ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเราลองระดับที่1ก่อนว่า regen จะเป็นยังไง ระดับที่1แทบจะไม่มี regen เลยนะ รถไหลเลยครับ ไหลยาวมาเลย โอเค ผมปรับมาเป็นระดับ2นะครับ มาป้าย มันก็จะมีการดึงหน่วงนิดหน่อย ผมว่า2เนี่ยเอาไว้ขี่ในป่าก็ดีเหมือนกันนะครับ หน่วงให้เรากลับมานิดนึง อารมณ์ประมาณเหมือนสักประมาณเกียร์3อะครับผม โอเค ต่อไปเราจะมาปรับ regen เป็นระดับที่3ครับผม ไป อันนี้ไม่ได้เบรกเลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะ ดึงประมาณนึงเลย อารมณ์เหมือนเกียร์2เกียร์2ของรถสูตรเข้าโค้งตรงนี้ทัน แล้วแต่คนถนัดนะฮะบางทีอาจจะปรับไว้ระดับ3ระดับ4อาจจะชอบหน่วงมากหน่อย เพราะว่าเวลาหน่วงเนี่ยมันก็ลดโอกาสการใช้เบรกของเราได้นิดหนึ่งมันอาจจะช่วยทำให้เรา ลดอาการอาร์มปั๊มครับ เดี๋ยวลองมาเป็น regen ระดับ4ดูไป นะดึงเลยครับปึ๊บ เข้าโค้งตรงนี้ทันเลย นี่ regen ระดับ4แทบจะไม่ต้องใช้เบรกเลย แตะเบรกนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปลองขี่ระดับการ regen ระดับ4กัน เฮ้ยแต่มันไม่ดีอย่างหนึ่งคือ เวลาเราโดดเนินครับมันโดดเนินไม่ได้ เพราะว่า รถมัน หน้ามันจะทิ่มเอาครับ ต้องเลี้ยงคันเร่งด้วยเพราะว่าโดดปุ๊บ เห็นไหมครับ หน้ามันทิ่มเวลาโดดเนินปุ๊บ เฮ้ย ชุบ ก็สำหรับสายที่คือ ผมว่าเวลาจะไปขี่มอเตอร์คอร์สครับ regen เป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่าไปถ้าไปปรับระดับแบบ ระดับ4เนี่ยอาจจะมากไปแต่ลองไปดูระดับ2กัน โอ้ แรงเกิน ผมว่า ไม่รู้นะแต่ส่วนตัวอาจจะชอบ regen ระดับที่1เลยครับเพราะว่ามัน อาจจะชอบการที่เรา control รถได้ เมื่อกี้มัน ถ้า regen มากเกินไปก็ไม่ค่อยดี รีวิวซะยาวเหยียดเลยนะฮะลืมพูดถึง1โหมดที่สำคัญนั่นก็คือโหมด safety รถคันนี้มีระบบ safety ด้วยครับก็คือ จะเป็นเหมือนแม่เหล็กครับอยู่ตรงเนี้ยถ้าแม่เหล็กมันหลุดรถมันก็จะขึ้น wet ครับก็คือไม่สามารถขับขี่ต่อไปได้ซึ่งถ้าใครที่ไม่ไว้ใจรถไฟฟ้ารู้สึกว่าถ้าเราหลุดตัวหลุดออกจากรถแล้วก็ไม่อยากให้รถ มันทำงานเนี่ยก็ต้องเอาสายเนี้ยคล้องไว้ที่มือซึ่ง feeling ส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยชอบเรื่องการมีอะไรติดมือนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะเอามือขึ้นมาจับแว่นหรือว่าจับหมวกอะไรเงี้ยเราก็เลยล็อกตรงนี้ไว้ ติดตรงนี้ไว้เลยก็คือเนี่ยระบบ safety มีมาให้แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ใช้ครับ โอเค อีกหนึ่งระบบที่ผมไม่ได้ใช้กับรถคันนี้นะฮะ นั่นก็คือระบบที่ รถคันนี้มันจะมีระบบเซ็นเซอร์เบรกอยู่ก็คือตรงนี้มันจะเห็นนะ เล็กๆ มันจะมีสายเบรกที่เวลาเราขี่ไปแล้วเราเบรกปุ๊บรถมันจะตัดกำลังทันที ซึ่งผมรู้สึกว่าระบบเนี้ยเวลาเราไปขี่หรือว่าใช้งานจริงเนี่ยมันจะไม่ค่อยสนุกเวลาเราขี่เนี่ยตอนคันเร่งตอนเราเลี้ยวโค้งเนี่ยเราก็ต้องการเบรกไปด้วย แล้วก็กอคันเร่งไปด้วย ผมก็เลยดึงสายที่เป็นสายเซ็นเซอร์เบรกออกครับ มันก็ทำให้เวลาขับขี่เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น ประมาณนั้น จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับการไปทดลองขี่ไปรีวิว โอ้โห ไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าประทับใจได้มากขนาดไหน มันเป็นรถที่พูดได้ว่าขี่สนามมอเตอร์คอร์สได้ช่วงล่างดีหนึบแล้วก็ค่อนข้างที่จะ firm ครับ หลังจากที่ไปเซ็ตช่วงล่างมาละ ช่วงล่างเนี่ยเข้ากับสนามมอเตอร์คอร์สมาก กระโดดสนุกสุดๆ ระบบเบรกโอเค ระบบเบรกดีครับ เบรกอยู่ที่มือแต่ก็เบรกหลังเนี่ยอาจจะต้องใช้ 2 นิ้วกำนะครับผมใช้นิ้วเดียวกำไม่ไหวนะฮะ อาจจะพอใช้ 2 นิ้วกำเนี่ยรถค่อนข้างที่จะหยุดดีขึ้น โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องกำลังของรถดีกว่า รถค่อนข้างที่จะมีกำลังสูงมากๆครับ ขี่แบบต่อเนื่องสนุกใช้โหมด hyper นี่ขี่โอ้โหแม่งรถมัน hyper จริงๆมันแบบเหมือนคนสมาธิสั้นอ่ะมันแป๊ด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 อย่างนั้นอ่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงท่อนะฮะไม่มีเสียงท่อมันก็มันได้ครับรถไฟฟ้า จริงๆ อยากให้ลองจริงแบบได้ฟังเสียงแค่เครื่องอ่ะที่มันดังแงดแงดแงดเนี่ย สนุกแล้วระบบนู่นนี่นั่นทำมาดีมาก หลังจากที่ได้ลองเปลี่ยนยางนะครับทีแรกใส่ยางแม็กซี่ที่ติดมาก็รู้สึกว่ารถมันค่อนข้างที่จะเบรกไม่อยู่แล้วเขาโค้งไม่ดี พอเปลี่ยนเป็นยาง Mimoto แล้วไซส์100/100เนี่ยรู้สึกว่าขี่ดีขึ้นระยะเบรกดีขึ้น เวลาขี่ไปเร็วแล้วเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น ทรงรถความสูงก็ 168 ขี่สนุกครับ ไม่ได้รู้สึกว่ารถมันใหญ่เทอะทะอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าภาพรวมขี่ค่อนข้างที่จะง่าย control รถง่าย โอเค เอาเป็นว่าถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Komodo เนี่ยก็เม้นสอบถามมาได้เลยครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไล่ตอบหรือว่าในตอนหน้าในการรีวิวในตอนหน้าเนี่ยอาจจะเอาคำถามแบบนี้มารีวิวอีกครั้งหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้ใครมีคำถามอะไรก็เม้นเข้ามาสอบถามเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมเจอกันตอนหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะรีวิวเป็นครั้งแรกพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่โอเคเจอกัน